สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ เป็นความเคลื่อนไหวของคุณนันทิวัฒน์สามารถ อดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาตินะครับ ได้เขียน Facebook วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บอกว่าจะเกิดสงครามไหม ณ เวลานี้ไม่มีข่าวไหนจะร้อนแรงเท่าวิกฤตยูเครน ทุกฝ่ายกังวลใจกันว่าวิกฤตครั้งนี้จะนำไปสู่สงครามโลกครั้งใหม่หรือไม่ การเสริมทหารรัสเซียในดินแดนยูเครนจะเป็นตัวการจุดชนวนสงครามและการเผชิญหน้าทางทหารระหว่างรัสเซียและนาโต้ภายใต้การนำของอเมริกาหรือไม่ ปูตินผู้นำรัสเซียประกาศรับรองรัฐเอกราชเกิดใหม่โดเนสและก็ลูฮานที่ประกาศเอกราชและแยกตัวออกจากยูเครนพร้อมส่งกองกำลังเข้าไปดินแดนของรัฐทั้งสองตามข้อเรียกร้องของทั้งสองรัฐซึ่งประชากรส่วนใหญ่เป็นคนรัสเซีย ปูตินประกาศว่าจะเป็นกองกำลังเพื่อปกป้องคนรัสเซียในรัฐทั้งสองที่ถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ รัสเซียไม่มีแผนยึดครองยูเครน แต่เพื่อความไม่ประมาทได้ประกาศเขตห้ามบินเหนือพื้นที่โดเนสและก็ลูฮานซึ่งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนและติดพรมแดนรัสเซีย มีคำถามว่ายูเครนสำคัญอย่างไรต่อรัสเซียจึงต้องทำถึงขนาดนี้และเสี่ยงที่จะทำสงครามกับนาโต้ เพื่อปกป้องคนรัสเซียที่อยู่ในยูเครนอย่างเดียวก็อาจจะเพียงพอต่อรัสเซียที่จะเสี่ยงเพราะผู้นำคนใดก็ตามที่ปล่อยคนชาติตัวเองถูกทำร้ายโดยไม่ทำอะไรเลยตำแหน่งผู้นำก็สั่นคลอนแน่นอนแค่ปิดล้อมยูเครนไม่ต้องปฏิบัติการทางทหารเศรษฐกิจยูเครนก็ย่ำแย่อยู่แล้วคนรวยต่างถอนและโยกย้ายเงินไปต่างประเทศต่างชาติถอนการลงทุนการจ้างงานก็ลดการท่องเที่ยวก็ไม่มีนอกเหนือจากก๊าซเพื่อใช้ในประเทศที่เคยสั่งซื้อจากรัสเซียในราคาถูกแถมติดหนี้ไม่มีปัญญาจ่ายจนทางรัสเซียตัดการส่งก๊าซให้ต้องซื้อจากอเมริกาในราคาที่แพงมากเศรษฐกิจไม่เจ๊งวันนี้ก็ไม่รู้จะเจ๊งเมื่อไหร่ นาโต้ใช่อยากทำสงครามกับรัสเซียนอกจากอเมริกาและอังกฤษแล้วใครอยากจะทำสงครามผู้นำเยอรมันและฝรั่งเศสไม่โง่ที่จะรบกับรัสเซียต่างเคยมีบทเรียนที่เจ็บปวดจากการรบแพ้รัสเซียและไม่อยากให้ยุโรปย่อยยับจากสงครามโดยคนที่อยู่ไกลทั้งหมดนี้ผู้นำรัสเซียอ่านขาดการ sanction ทำอะไรไม่ได้เพราะรัสเซียถูก sanction มาร่วมสิบปีแล้วแต่ก็ยังอยู่รอดมาได้มีอาหารเลี้ยงคนในชาติจากทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงที่ได้รับการเรียนรู้จากในหลวงรัชกาลที่เก้าทั้งหมดนี้รัสเซียจะสามารถสร้างแนวป้องกันได้ไม่ให้ศัตรูอยู่ ใกล้กับพรมแดนของรัสเซีย นี่ก็คือสิ่งที่ทางด้านคุณนันทิวัฒน์สามารถนั้นเนี่ยครับได้วิเคราะห์เอาไว้เกี่ยวกับเรื่องราว ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนจากคำถามที่ว่าจะเกิดสงครามหรือไม่อย่างไรนะครับติดตามสถานการณ์เรื่องนี้อย่างใกล้ชิดเพราะว่าเวลานี้ต้องบอกว่า ทางด้านรัสเซียนั้นได้มีการโจมตียูเครนโดยเฉพาะในส่วนของพื้นที่ทหารหรือว่าพื้นที่เก็บอาวุธต่างๆเนี่ยนะครับก็ถูกรัสเซียนั้นได้ดำเนินการในการทำลายอย่างต่อเนื่องครับ